วัด วัดนี่เพิ่นอาจจะจื้ออยู่คันเพิ่นเคยมา เบิ่งก่อนอันนี้เป็นวัดบ้านขี้นาควะ วัดเป็นประมาณนี้ เฮาสิกินอีสัง เอาหยัง
ว่าจะว่าจะเฮ็ดก้อยพันธุ์สู่เจ้ากินมื้อแลงแต่มาเมืองโขงจะได้กินก้อยพันธุ์นี่
อ๋อ แม่นนะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังได๋เพิ่นว่าหยังเกาะ
ก้อยพัน
ก้อยพันสิวะ บ่ฮู้ว่าสิก้อยหรือสิพันดี ทั้งก้อยทั้งพันว่ะ นี่เป็นเพิ่นน่ะนะเพิ่นเพิ่นคั่นเนาะคั่นใส่หยัง
ขันน้ำมันออกเฉยๆนี่
วะอันนี้เพิ่นต้มใส่หยัง
แดกใส่น้ำใส่น้ำปลาแดกแล้วเราก็เอาข้าวคั่วคนเอาผักหอมใส่เราเขาเอิ้นก้อยน้ำ
เลย เดี๋ยวสิมาลองซีมมันก่อนเนาะเพิ่นว่าอันนี้นี่ เพิ่นว่าเฮ็ดบีเฮียใส่ว่าซั่น สบายดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะตอนนี้ตัวกำลังเดินทางไปที่ตลาดบ้านขี้นาคทุกคน เนื่องจากว่า เดี๋ยวที่ไปเล่าต่อนะทุกคนเนาะเพราะว่ามี คนรู้จักตัวอยู่ข้างหน้านี่แหละโดยที่ว่าบ่ได้นัดกันมาก่อนเนาะ เอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปรู้จักกันเพราะว่าตอนนี้ขับรถอยู่ กำลังค่อยคำยำแรงทุกคนเด้ย บ้านขี้นาคพร้อม เดี๋ยวเราสิเก็บบรรยากาศบ้านขี้นาคไว้ในนึงเนาะเพราะว่ามีเอื้อยหักอยู่ทาง อเมริกาเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเคยอยู่หมู่บ้านแห่งนี้เดี๋ยวตัวสิมาเอาบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเนาะก่อนสิไปตลาดบ้านขี้นาคเนาะ กะสิให้ทุกเพิ่นเห็นพร้อมว่าสภาพบ้านเมืองตอนเพิ่นมาตอนนั้นเพิ่นมาเพิ่นมาแต่ปีสองพันสี่แล้วก็หลังจากนั้นเพิ่นก็บ่สองพันสองกับสองพันสี่นี่แหละจื้อบ่ผิดท่านจื้อบ่ผิดเนาะแล้วเพิ่นก็ย้ายไปที่ อเมริกาเนาะเพราะว่าเพิ่นน่ะเป็นคนเวียงแหละแต่ว่าพ่อแม่เพิ่นอยู่ทางนี้เนาะแล้วเพิ่นก็มาลิ้นนำมานะ นี่เนาะตอนนี้เฮาเข้ามาบ้านขี้นาคเลย เต็มๆละเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นในเมืองเนาะเพราะว่าหากว่าเห็นป้ายบ้านเมื่อกี้นี่เป็นบ้านขี้นาคเนาะ เออ อันนี้เป็นตลาดแต่ว่าเพิ่นอาจจะปิดละบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิพาเฮาไปตลาดใด แต่ตัวคิดว่าช่วงที่เพิ่นอยู่ปีสองพันสี่เดี๋ยวนี้ก็น่าจะ พัฒนาไปแน่แล้วเนาะสมัยนั้นอาจจะเป็นดินแดงอยู่เห็นบ่บ้านขี้นาคแล้วนี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นอันนี้แล้วเด้อเอ้ยเด้อนี่วัด วัดนี่เพิ่นอาจจะจื้ออยู่คันเพิ่นเคยมา เบิ่งก่อนอันนี้เป็นวัดบ้านขี้นาควะ นี่ วัดเป็นประมาณนี้ อันนี้วัด วัดจันทร์เพิ่นเขียนว่าวัดจันทร์เนาะทุกคนเนาะเอ้ยเนาะ อ่า หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์วัดจันทร์ท่าสี่ ลามอย่างนี้แหละ <laughs> ไปต่อไปต่อ มานี่เนาะเพราะว่าตอนนี้เรามาฮอดที่ตลาดแล้วก็สิมาบังเอิญเจอเพิ่นนั่นแหละเพราะว่าตัวขี่ขี่ไปถ่ายคลิปอยู่ตีนบ้านแล้วเพิ่นว่าเพิ่นจื้อเสียงตัวแล้วก็จื้อรถอย่างประมาณนี้แล้วเพิ่นก็ทักมานะแล้วก็ได้มาเจอเนาะนี่นี่เนาะ
สบายดี
บ่แต่ว่าจะซื้อหยังขอยยังบ่ได้ถามซื้อเจ้าครับ
ชื่ออุดรเจ้า
ซื้ออุดรเนาะอันนั้นอันนั้นเพิ่นแม่นอันน่ะพี่น้องบ่มานำเจ้า
อันน้องสาวบ่นั่น
หรือว่า น้องสาวเนาะโอเคไปเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิให้เพิ่นพาเฮาไปเบิ่งตลาดเนาะว่าตลาดทางขี้นาคนี่เป็นจั่งใดแหมประมาณนี้แหละเด้อแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอ่าพาเฮากินอิหยังเนาะโอ้ไข่ไข่หนึ่งเนาะทุกคนไข่หนึ่งเป็นต้มเค็มบรรยากาศก็ประมาณนี้ล่ะเป็นตลาดตลาดแลงเนาะทุกคนคนก็เริ่มสิจากนั้นก็เริ่มน่าจะเก็บเครื่องแล้วแหละเพราะว่าอยู่พี่นี่เขาเจ้าบ่เน้นพวกอันนั้นปานใดเนาะบ่เน้นขายโดนบ่เน้นขายดึกเนาะแต่ที่จริงตลาดหลายๆบ่อนก็คือกันแหละแต่ว่าก็น่าจะปิดอยู่ประมาณเจ็ดโมงแปดโมงอืมคือทั่วๆไปแหละทุกคนแต่มื้อนี้เราสิมาซื้อหยังลองไปเบิ่งนำกันเนาะเฮาสิกินอีสังเอาหยัง
ว่าสิเฮ็ดว่าสิเฮ็ดก้อยพันธุ์สู่เจ้ากินมื้อแลงแต่มาเมืองโขงจะต้องได้กินก้อยพันธุ์เด้
อ๋อ แม่นน่ะ
แม่น
หมูโขงต้องก้อยพันมันบ่ <laughs> นี่อันนี้มันปลาที่เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเนาะโอ้มีไข่อีกตัวนี่น่ะ
อยู่ใส่อันนั้น
มันบ่ไข่หรือขี้
มีด
ไข่เนาะ
หามีดไม่กูเบิ่งดวงที่เขา
อืม จังไหนเพิ่นจึงสิเฮ็ดเมนูเนาะทุกคนเนาะให้แม่เพิ่นซอยให้เนาะอันนี้เป็นอะไรนะปลาหยังก่อนแม่
ปลาเพีย
ปลาเพี้ยเนาะปลาเพี้ยนี่ก็แซ่บอยู่เลยเนาะเห็นเขาจะว่าปลาเพี้ยกับปลาปลาเค็งมันบ่
เออปลาเพียปลาครึ่งปลาพอน
แซ่บ โอ้แต่ว่าอันอันนี้นี่ยังบ่เคยกินจักเทื่อเทื่อบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังไดเพิ่นว่าเพิ่นหยังเกาะ
ก้อยพัน
ก้อยพันสิวะบ่ฮู้ว่าสิก้อยหรือสิพันดีทั้งก้อยทั้งพันเนาะ
<laughs> เฮ็ดก้อยแล้วก็มาพันบัดนี้
<laughs> เป็นประมาณนี้แหละเนาะแต่ว่าเพิ่นซอยก็ซอยน้อยๆเนาะตัดก้าวนำเลยแม่นบ่
เออ แม่น
ได้ยินเสียงแต๊บๆแต๊บๆเลยนี่
คันเราบ่ตัดกลางเฮ็ดได้มันสิกะกลางหลาย
อ๋อ
ของมันป่านี่มันกลางหลายเด้มันบ่
อืมต้องได้ลองอันนี้เมนูนี้ยังบ่เคยกินอยู่ไสมาจักเทื่อเพราะว่าคันสิก้อยก็ก้อยเลยคันสิพันก็พันเลยนะความหมาย <laughs> คันได้เคยได้กินมานะแต่อันนี้ก้อยพันเพิ่นเอิ้น
มันแบบเราเฮ็ดก้อยเราจึงมาพันเอานะ
โอ้เนาะอันนี้แม่เพิ่นกำลังซอยอยู่ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดแล้วก็ได้กินแบบใดต้องได้ท่าเบิ่งนำกันเพราะว่าทางนี้ก็ยังบ่เคยเชื่อว่าหลายคนก็ยังบ่เคยคือกันแต่ว่าหนังหันลอกออกมาเฮ็ดหยัง
ลวกเราก็ซอยใส่กับนี่
ซอยใส่นำกันเลยเนาะ
แม่น
อืมโอเคเดี๋ยวให้แม่เพิ่นเฮ็ดก่อนแล้วนำมาท่าเบิ่งนำกันว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดต่อ นี่เป็นเพิ่นน่ะนะเพิ่นเพิ่นคั่นเนาะคั่นใส่หยัง
ขันน้ำมันออกเฉยๆนี่
บ่อันนี้เพิ่นต้มใส่หยังนี่
อะลวกขันมังนาวแล้วเราก็เอาน้ำร้อนลวก
มักนาวบ่ โอ
ลวก้บ่ให้มันดิบนะ
อืม
ถ้าลวกแบบ ให้มันสุกๆจังหน่อยก็บ่แน่ให้สุกอีหลีดอก สุกหน่อยหนึ่ง
พอดีพอดีเนาะส่ำนี้เนาะเพราะว่าสุกหลายมันก็สิเละเนาะ
เออ เออ
อันนี้เอาแบบพอดีพอดีแบบ
สุกหลายมันก็เละบัดนี้มันก็
นั้น แม่นๆ เดี๋ยวก็แล้วแม่นบ่แล้วไวอยู่บ่เฮ็ดอันนี้
กินบ่เป็น แล้วนะเราก็ยังต้มน้ำมันนี่ได้เฮ็ดแจ่วบัดนี้
โอ้เฮ็ดแจ่วอีกว่ะเอาน้ำมันนี่บ่เฮ็ดแจ่ว
อืม
อืม
น้ำมันนี่เฮ็ดแจ่วอีก
หลายขั้นหลายตอนนิดนึงเนาะ
อืม แต่ยังว่ามันยากได้กินถ้าแม่นเราเฮ็ดก้อยน้ำเรา คนจั่งซี้แหละขันมักสมเราเอาน้ำปลาแดกใส่เอาข้าวคั่วใส่เราก็คนกินเลย
แล้ววับเนาะ
อืม
อันนี้เฮ็ดกินยากเนาะอันนี้
ยังยาก นี่มันยากมันหลายขั้นตอน
อืม หาเบิ่งอีกเนาะว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดต่อ
โอ้ยปิดตัวดำๆอยู่เลยกันนะ
<laughs> โอ้
ใส่แจ่วนี่
แต่ว่าก้อยบ่อนอื่นเขาบ่ใส่ถั่วเดะเนาะ
จะบ่กินเพื่อบ่กินบ่
กินมัก แต่ว่าอันนี้แบบแปลกก็เลยต่างก็เลยแบบ
น้อยหนึ่งใส่น้อยหนึ่ง
ถามซื่อ
ตำมันแหลกๆนี่ติ
โอ้ยได้แต่ซ้ำนี้มันจังได้ยำไหม
มันจึงได้ตบตับเนาะ
แม่น
เอาไหนอีก ปกติเจ้าก็เฮ็ดกินอยู่บ่
เฮ็ดอยู่แต่บ่ค่อยได้เฮ็ดอันนี้มีแต่แม่เฮ็ด
มานี่เฮ็ดกินจักเทื่อแล้ว
บ่ค่อยได้เฮ็ดมื้อนี้แหละมื้อมื้อแรกเนาะแม่เนาะ
อืม
มีแต่แม่เฮ็ดให้กินเพราะเขาเฮ็ดอยู่พุ่น
แต่ว่าคันว่าสิว่าอันนี้ก็เป็นอาหารแบบ ทางนี้เขาเฮ็ดประจำแม่นบ่
แม่นมากินพอ
เขาเฮ็ดกินประจำเนี่ยนี่
อืม
เพราะว่าอาหารบ้านเรามีแต่กินแนวนี้แหละ กิน
อืม
นี่เขาเอิ้นก้อยพันบัดเราเฮ็ดก้อยเราบ่ เฮ็ดแบบใส่น้ำใส่น้ำปลาแดกแล้วเราก็เอาข้าวคั่วคนเอาผักหอมใส่เขาเอิ้นก้อยน้ำนี่เขาเอิ้นก้อยพัน
โดย มีหลายมีหลายแนวเนาะ อันนั้นแม่สิเฮ็ดหยัง
ขี้มัน
โอ้ เฮ็ดเฮ็ดแจ่วหรือว่าเฮ็ดอันไหน
ขัวเอา
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยัง อันนี้ปลาเป็นโตเลยทุกคนเด้อเพิ่นซื้อในราคาแสนหกว่ะ แสนหกสิบพันกีบ
แสนหกสิบพัน
หรือตกอยู่ประมาณสามร้อยบาทเนาะสามร้อยกว่าบาทอืม อันนี้บ่ได้ปรุงหยังใส่เสริมบ่เจ้านี่เลยแม่นบ่
นี่เท่านี้แหละ
บ่
แล้วเลยแม่นบ่
ได้แล้วแม่น
เอาเลยกินเลย
โอ้โห
อันนี้ก็ต้ม เดี๋ยวเดี๋ยวไปเท
ซีนปลาได้ใส่หยังบ่
บ่ได้ใส่หยังเอ้ยมีแต่เกลือนิดนึงกับมักน้ำมักนาว
อยากจะเกลือ
อืมเดี๋ยวขอจับหน่อยหนึงเด้อ
เท่านั้น ได้ได้
ลองเบิ่งหน่อยหนึง
มันก็จะเป็นแข็ง
อืม
มันก็บ่นัวแล้วเพราะเราใส่เกลือน้อยเดียว
ปลาอันนี้ ที่จริงปลาอันนี้มันเป็นปลาแบบว่า มันมีความนัวอยู่ใน
มันออกอย่างขมๆ
ในซีนมันอยู่แล้ว
เออ มันออกอย่างขมๆเพราะว่ามันบีแตก
แซ่บก็
แซ่บบ่
แซ่บ
อัน
อันไหน
อีหยัง
ถ้ามันบ่เฮ็ดบีแตกมัน
อันไหน อันนั้นเมียประเทศอันนั้นอยู่เนาะเจียวขี้ปลาแม่นบ่ขัวขี้ปลา
หัวขี้ปลา ลอยป้ายปีเลย
อืม
แม่น
โอ้เงินหลังนี้เหรอร้อยปลายปี
เออ
จะเซ็นได้บุ
แต่เซ็น
อาทีเนาะ
พ่อและแม่พุ่นนะแต่พอเฒ่าตะนายพุ่นพอดีตายอยู่นี่
นะ
หกชีวิตเลย
หกชีวิต
เฮ็ดตก
อืม
โอ้สืบทอดกันมาได้หกคน
เออสืบทอดกันมาได้หก
อาทีเนาะ
หกศาสตร์หกตัว
โอ้แต่แต่สิงง
หกตัวคนนะว่าซั่นซะ
บ่
แกงเนาะ
เออ นี่
จางเลยนะ
แกง
ข่อยเกิดมาก็ได้อยู่
ลาบ
อันนี้ตกบ่
โลด แต่แม่หันแต่แม่บ่ทันเกิดผลเฮ็ดเรือนหลังนี้นี่
อืม โอ้
บัดนี้แม่เกิดมาแล้วก็เห็นโลดเรือนหลังนี้แต่
โดย
เฮ็ดแต่แบบว่าแม่แม่ของแม่หันบ่ทันเอาหดตัวกับเฮ็ดเรือนหลังนี้
แม่เพิ่นว่าเพิ่นอยู่นี่มาได้แบบหกรุ่นแล้ว อืม ว่าที่ทุกคนอันนี้เลยเนาะ
แม่น
แต่แซ่บอยู่ก้อนนี่นะ ถ้าเบิ่งตอนแล้วพุ่นละว่าสิเป็นจังได เพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าถ้าอันนี้ละก็ถ้าแม่เพิ่นเฮ็ดแจ่วเนาะ
แล้วได้เลยนี่ แม่นแล้วนี่ก็คือแล้วเลย
ก็แล้ว แต่ว่าขี้หันบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดกินอันน่ะ
พร้อมใส่ เอามาอ้ออันนี้ล่ะเอามา
อ้อว่ะอ้อขี้ปลา
แม่นอ้อขี้ปลา
โอ้แต่ว่าพ่อแม่นี่มักขนาดเลย เอาขี้ปลาแต่ข้อยบ่เคยซีมจักเทื่อ
แล้วนี่ก็แล้วเลยเด้ แต่ว่าประเทศบีแต่มันอาจสิขมหน่อยนึง
เป็นหยัง
ขมขมขมบ่น้อยเด้อ
ผมนิดนึง
แม่นบ่ขมหลายบ่
ขม
ต้มน้ำลวกไว้ได้ไหมตัวนี้
ได้
อันนี้มันขั่วขี้ปลาเพิ่นว่าใส่แต่เกลือกับแป้งนัวแม่นบ่
อืมใบ
แล้วก็พวกเครื่อง
ใบขี้หูด
มันสิมีใบขี้หูดใบอันน่ะ
ผักบัวแดง
หัวบัวเนาะ
บัวแดงแล้วก็
อืม คันบ่มาแนวนี้นี่บ่ได้กินได้นี่
อืม
<laughs> แม่อายุจักปีละ
หาที่หา
โอ้สมพ่อยังติงยังตึงอยู่เนาะ
<laughs> เป็นตึงยังได้
<laughs>
เขาแห้งแล้ว
แล้วได้ออนเขา
ก็พอนะ
อันนี้มันปลาแดกปลาแดกเฮ็ดเองบ่นี่
แมน
อ๋อทีโด
ปลามันขึ้นเด้
เอา
ส่งปลามันหลายก็ได้ปลาแดกเนาะ
เออ
อันนี้ปลาแดกเพิ่นเฮ็ดเองเลย
ปลาขึ้นเบิ้นสงครามเขาก็ ใส่หม้องเอา
อืม อันนี้มันเพิ่นเฮ็ดแจ่วเด้อนี่
ตักเอาน้ำมาเพิ่นก็กินเบิดน้ำปลาแดก
แต่คักเนาะ
มีแต่ตอน
ใส่แต่ปลาแดกกับอันน่ะอิหยัง
เกือบเป็นนัว
อืม ก็ได้แล้วมันบ่ใส่หมกเผ็ดนำบ่
ใส่
เอาน้ำมันคือเป็นสีขุ่นๆนะนี่
มันน้ำบักนาวเด้น้ำปลา
โอ้แม่นแน่นอนน้ำที่เพิ่นคั้นอันนั้นเนาะ
ล้างคนแล้วมันมีแต่ขี้ดิน
ถ้าเพิ่น ลองมาครั้งแล้วบ่เดียวว่าสิมีหยังแหน่เนาะ นี่เนาะ อาหารทั้งหมดของมื้อนี้ แกงแล้วก็ อันนี้เอาไว้เป็นคล้ายๆก้อยเนาะ แล้วก็มีขั่ว ขี้ปลา ประมาณนี้แหละอาหารกับประมาณสามอย่างเนาะแต่ว่าก็เอามาแนวละสองสองเงียงสองจาน เต็มโต๊ะโอ้ยังมีลืมอันนี้ลืมอันนี้เป็นแจวเนาะ
อืม
เป็นแจวคุยแจวคุยกับอันนี้นี่นะแจวพันเนาะคันที่ว่าก็ได้แจวคุยในแจวพันเนี่ย หลายๆอย่าง เดี๋ยวมานี้เฮาสิมาจัดโต๊ะเนาะได้ประมาณนี้เนาะซึ่งบนมืดๆนี่ก็สิเป็นวิวแคมป์ของเนาะแต่ว่าคือสิบ่เห็นเนาะเพราะว่ามันมืดแทง อันนี้เป็นตูบอยู่ติดน้ำของเลยเนาะ อืมเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเฮาสิมาลองชิมนำกันว่าเป็นจังได นี่
ที่น่าคนนี้เขาจะเอาด้วย
ได้อยู่ได้อยู่ เนาะ เดี๋ยวสิต้องได้เปิดแฟลชหน่อยนึง
เหมือนเขาบ้างไฟ
เป็นกลางคืนก็สิเป็นประมาณนี้ เอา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 ลองก่อนสุเจ้า
เออเออเขาว่าเออเออ
แม่งใหม่สิบ่มาบ่
แล้วไม่หมายถึงโต๊ะใครแล้วเออ
เออได้อยู่ได้อยู่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังก็ยอมจก
มันเด้แม่งใหม่มัน
โอเค เดี๋ยวสิมาลองชิมมันก่อนเนาะเพิ่นว่าอันนี้นี่ เพิ่นว่าเฮ็ดบีเฮียใส่ว่าซั่น
แม่นออกคมๆนั่นเลย
ผมมาตก
มันคมจะน้อยที่บีแตกหั้นนะ
โอ้พอดีเสียแรกผม
อืม
ผมบอก
พอดีแซ่บเลย
ไม่ได้เสีย
ขมๆหน่อยนึงพอดีแซ่บ
ว่าพี่อ่ะ
อืม
โอ้มาเสีย
แต่โอ้เพิ่นเอาสั้นแล้วเพิ่นเฮ็ดบีมันแตกนี่
นี่เนาะ
มันไม่ขม
อันนี้เป็นอันนา อันนี้ ต้องกินยังไงอันนี้
พัน
มีผ้าใส่ก็พักนี่
อืม
เอาพักมันพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้อันนี้เลย
นั่นนี่ก็ได้กัน
ลองก่อนลองชิมก่อนเอานี่
นั่งนั่งไอ้ลูก เนาะ
อืมคักเลย แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้เมนูนี้เหาเคยกินอยู่นี่ครั้งแรกอีหลีก็
มัน
นี่แหละ
เมนูของคนไต่กินเลยสินะ
ประจำคนไทย
แม่เข้ามากินแบบสิ
เห็นบ่ แซ่บเลย เจียวคล้ายๆคือเจียวพันซีนเลยเนาะแต่มันหอมหอมมะนาว มันสิแบบขุ่นๆแบบนี้ทุกคนมันสิมีแบบน้ำที่ว่าคั่นออกจากป่าหั่นละกะ มะนาวเนาะ
เออน้ำน้ำเขาขันจะป้า
สุดยอดเลยแม่เอ้ย
แคนแคนเอลี
แกงก็แซ่บ
มาพอ
กินเด้อนะ
แม่ว่าแม่ อิ่มแล้วว่าซั่น เดี๋ยวสิลองพันก่อน
กินมันไปเฮือนดีเขาอีก
พันก็คล้ายๆพันขนาด สิ้นแล้วเนาะ
แม่น
ก็คือเขาพันสีลวกสีพันนี่แหละ
เสร็จบ่
นี่ จะมีเส้นนี้
แต่ว่าแจวมันก็ต่างกันแจวเขาลวกสีมันก็แข็งกว่านี้
เส้นเฟ้อ
เนี่ย
นี่คือของ
อ่าใหม่
อืม
โอ๊ยตายเจียว
<laughs>
เกือบค่ากล่องโต๊ะหนา
เดี๋ยว
เป็นรสชาติ
เออ ว่าสิว่าสิว่ามีโอกาสที่ไปเฮ็ดกินให้แม่กินอยู่เวียงคือสิเฮ็ดบ่เป็น
ได้อยู่นี่
<laughs> บ่เว้าดีกว่า
ง่าย
เพิ่นเฮ็ดแซ่บอีหลีอะ
เฮ็ดสิยากหยังเฮ็ดง่ายๆหนึ่งซอยปลาแล้วก็เอาเอาบักนาวคั้น
แม่นล่ะ
คั้นแล้วเราก็เอามาลวกน้ำร้อนแล้วเราก็ปั้นออกคือแม่เฮ็ดจั่งซี้แหละปั้นน้ำมันออกแล้วเราเอาน้ำมันไปต้มเฮ็ดแจ่วบัดนี้
อืม แซ่บอีหลี
เฮ็ดง่ายๆหนึ่งบ่ได้แม่นสิเฮ็ดยากเฮ็ดซ่า
อืม
บางคนก็เฮ็ดดิบเด้กินดิบเลย
หืม
บางคนเขาคั้นแต่บักนาว
ซอยๆแล้วก็คั้น
แม่นล่ะ
ซื่อๆเขาก็กินเลย
บ่บ่สุกเลยว่ะ
แม่นบ่เอาสุกแบบซี้เด้
เขาคั้นแต่บักนาวเขาก็กินเลย
มื้อคืนนี้ก็กินเนาะเนาะมื้อนี้มากินอีก
แจ่วนี่มันมีหมักถั่วดิน มีปลาแดก แล้วก็ปรุงหน่อยหนึง
เออใส่ใส่ปลาแดก
พอดีคัก
ใส่ปลาแดกแล้วก็ใส่บักถั่วดินผู้เขาบ่มักใส่ก็มี
ปลาแดกหั่นบ่
เออโอ้บ่บักถั่วดินหั่น
อืม
ผู้เขาบ่มักใส่เขาก็บ่ใส่เขาว่ามันขิว
อืม โอ้แต่ว่าใส่ก็แซ่บอยู่ก็
เฮ็ดซื่อๆแล้วเขาหมกเขาคั่วผักเทียมใส่
นี่ ตอนปลา
แล้วก็ต้มไข่แล้วก็ตีเอาไข่ตำเอาไข่แดงมันน่ะใส่น้ำมันจึงแซ่บ
อืม อืม
เนี่ยเฮ็ดฝ้าวนี่เราก็บ่ได้ใส่
แม่บ่กินเสียดายได้ไหม
อืมมาติแม่มาแหม
กินอิ่มแล้วเด้
แล้วสามคนฮะ
เขาบ่กินมาแต่บัดเหนือ
อืม
สี่คน
สี่คนก็ได้
พู้น
<laughs>
เขาเฮ็ดก้อยหมูอยู่บัดเหนือพู้นกินแล้วมาแล้ว
ประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อ
เต็มเลย
ปลาตัวก็ใหญ่คือว่าคนกินน้อยแท้
อืม
อืมสุดยอดเลย
คำเป็นคำ
เดี๋ยวเดี๋ยวซีได้ลองซิมอ่ะนะ อันนี้ลองเบิ่งอันนี้ต้องได้กินกับข้าวเหนียวที่บอกแม่นบ่
แม่น
ลองมีข้าวเหนียวจักคำหนึ่งบ่มาลองซีมมาซื้อ
เขากินกับข้าวเหนียวหั้นแหละอันนี้มันเฮาบ่มี
ตรงนี้บริอุ่น
จกมาก็ได้เอามาซีมมาซื้อ
เฮาบ่มีข้าวเหนียวกิน
เพราะปกติบ่ได้กินในขี้นี้จักเทื่อ
จกอะไรจกอันนี้
อืม
เขาบริอุ่นเนี่ย
โอเคทำนี่ก็พอ
กินข้าวบ่อุ่น
สิมาลองซีมมั้งเนาะ มันที่บ่ขมว่ะ
ผมไว้ยัง
ผมหน่อยหนึ่ง
ปกติคันเป็นพ่อแม่เนี่ยคือสิมากหลายอยู่ตอนนี้บ่กินจักเทื่อ
อืม จะแบบแต่ว่า
ผมบ่
อ๋อแซ่บเลย
อืม
<laughs> โอ้ข้อยหักก็เคยกินมันที่ปากครั้งแรกเลย
ขี้ปลามันก็แซ่บมันได้ขี้
แต่ว่า แต่ว่าปลานี่มันเป็นปลาน้ำของนะ
เออ
มันเป็นปลาน้ำของเลยแบบว่าที่มันไม่ได้ขมอะไร มันสิว่ากับรู้สึกความขมนี่น้อยหนึ่ง
ผมหน่อยหนึ่ง
ขม
อืม
ก็บีมันแตกก็มันสิขมคันซั่นคันเฮ็ดบีบ่แตกมันบ่ขมดอก
อืม
มันขมนำบีมันปลานี่มันขมอีหลีค่ะ
มันเป็นไข่ดิบอกว่าไม่ขี้ดิบอก
ไข่กับ
ขี้เหรอ
ปีคนไทยผสมกัน
ขี้ผสมกัน
อืม โอ้แซ่บเลย บ่เป็นแม่เคยเฮ็ดอ่ะนะเรียกอยู่ห้านอาหารวะนี่
บ่
อืม
เซฟได้เลยนี่
บ่เคยเห็นหานอาหารเสียมันเฮ็ดกินธรรมดา
เจ็บกับพาลก
เฮ็ดกินแซ่บบ่ลูกนี่นะลูกไปหาอาหารยังบ่แซ่บต่อ
<laughs> โอ้เจ้าเฮ็ดอยู่พุ่นเจ้าเฮ็ดอะไร
หาอาหารบ้านเราแหละอาหารลาวอาหารไทย
อ๋อ
แต่บ่มีได้ก้อยจังซี้บ่มี
อืม
มีแต่ก้อยซี้น
บ่มีก้อยซี้นก้อยดิบก้อยแดงๆ
สมมติว่าเพิ่นว่าของดีอะครับ ของดีอีหลี
ทางใต้เขามักกินแบบซี้
ค่ะสุดยอดสุดยอด
อาหารรักของไก่ปล่อยพัน
แม่น
คันว่าเจ้าบ่แซ่นหานี่คือสิบ่ได้มากินละอาหารทางใต้
อืม
มื้อนี้ก็คือสิแบบนอนแซ่อยู่ในห้อง มื้ออื่นเช้าพุ่นล่ะจึงได้ลุกมารอถ่ายคลิป แต่ว่าได้มาเจอเพิ่นก็รู้สึกว่า
ที่พวกก็ไปเที่ยวเมืองหลวงที่คำมากที่ก็เขานอนแพอยู่ห้องที่
ดีเนาะ
แม่น
กินข้าวหิ
อืม
<laughs>
มทางแล้วก็เขานอน
เพราะว่าบ่ฮู้ทางไปแม่นบ่
บ่ฮู้ทางไปแล้ว
แม่นถ้าไปก็มีแต่เหมารถไปโลด
มันค่ำแล้วบัดนี้เฮาก็บ่ฮู้ทางสิ
อืม
เห็นด้วย
ไป
เรื่องเก่าของ
แม่นบ่
คันสิว่าก็บังเอิญเนาะ
แม่นบังเอิญ
เพราะว่าที่รถกายมานี่แหละ
แม่นก็เห็นเขานอนอยู่อู่ก็เห็นเพิ่น
<laughs> รถจะนอนอยู่อูนี่บ่
แม่นตอนนี้จะเว้ามาแบบ เอ้ยโตคือเสียงบ่โตแท้เขาว่าจั่งซี้นะ
เอฟ ซี เนาะ
<laughs>
เอฟ ซีตัวยงไงแต่เจอเสียงมันนะ
แม่น
นั่นแหละกี่ฮอตเสียง
เห็นนะ
ได้ยินเว้ามาแล้วก็ก็จื่อรถเจ้าพร้อมรถเจ้ามีอันข้างหลังนั่นแหม
คุณนะ อ๋อ
รถมีพ่วง
บ่ แต่แบบสีส้มพร้อมก็เลยจื่อง่าย
กองใส่เครื่อง
รถมีพ่วงกันฝนอยู่บ่
บอกว่ามันเป็นอันนั้นเป็นอันนะกล้องเครื่อง
อยู่ต่างประเทศคนนั้นหาติดตาม
ตอน
อยู่ซิคนนั้นประเทศ
ส่วนหลายคนที่เบิ่งกะเป็นคน
คนไทยแหน่แล้วคนต่างประเทศ
คนไทย
อ่า
แล้วก็คนลาวอยู่ต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่
แม่นเขาคือฮอดบ้านเขาก็เลยเบิ่งหั้นนะ
อืม
แม่นแม่น คันว่าให้คนลาวเบิ่งนี่มากที่สุดคอนเทนต์แบบนี้
อืม อืม
เพราะว่า บ่แม่นดอกเฮาก็อยู่นี่อยู่แล้วหั้นน่ะเบิ่งจนเบื่อแล้วหั้นน่ะแต่ว่าคันว่าคนที่ว่าไปอยู่ต่างประเทศแบบ
แม่น
คือฮอด
ถึงขั้นว่าหลายปีแล้วเขาเจ้าก็มีความคิดฮอด
คือฮอดบ้านเกิดเนาะ
แม่นแต่ว่าคนไทยส่วนใหญ่ส่วนหลายที่เขาเจ้ามักเบิ่งแล้วแม่นญ้อนแบบว่า แต่กี้บ้านเขาเป็นอันนี้
อืม
ประมาณห้าสิบหกสิบปีเขาเจ้าสิมักสิเว้าตลอด บ้านเมืองสิเป็นประมาณนี้อะนะ แซ่บสุดยอดเลยอันนี้ แซ่บทุกอย่างสิว่า
อาหารลาวเฮา
แม่นค่อยๆย่างแล้วเกาะเพิ่นเปื้อน
แต่หากตั้งแต่มาเอ้าไปปักเซก็บ่เห็นเขากินอันนี้ได้ล่ะ
อืม ส่วนหลายเขาบ่ชาวปากเซเนาะเขาบ่ค่อยกินคือบ้านเราเนาะ
เซ่เขาก็มากินคือกันถ้าใส่ไต่เฮาไปอยู่
กินอยู่
แต่ว่าบ่มีโอกาสได้กินซื่อๆซะเนาะ
ใส่ไต่เฮาไปอยู่เซ่เขาก็กินจังซี่คือกัน
อืม
แต่ว่ามันจะบ่สดใหม่คือจังซี่
อืม
เพราะอยู่นี่เป็นปลาสด
ส่วนหลาย ส่วนหลายมันจะเป็นปลา หางขึ้นอยู่ตลาด
เขาซื้อเขาซื้อปลาตลาดหั่นมันกับปลาติ่งน้ำก้อนมันก็เฮ็ด มันก็บ่แซ่บมันบ่นัวว่าซั่นซะ
เช็ดแต่ซีนมันจะบ่แน่น คือจังซี่
มันเต็งน้ำก้อนมันบ่นัวปลานี่
อืม ต้องเอาแบบบ่เต็งเนาะแล้วก็บ่ให้บ่เน่าพร้อมเนาะ
เออปลาปลาบ่เต็งนี่มันนัวกว่ากว่าปลาเต็งน้ำก้อน
เดี๋ยวถ้าอูมานำเนาะอูลองซ่านแล้วเนาะ
ฮ่า
ม่วนครับ
เพิ่นรู้จักสาวอูพร้อม
เออ
อืม
เอฟ ซี ซาอูเลย
แต่ว่าสาวอูไปไทยเดี๋ยวนี้
นั่นแหละ
<laughs>
เสียดาย
สุดยอดเลยเดี๋ยวเฮาสิกินต่อๆไปก่อนเนาะ ป้าที่ทุกคุณควรได้ไฟฟ้าดับ <laughs> ดับบัดนี่กำลังกินแซ่บๆเลย
กำลังกินแซ่บๆ
นี่อันนี้นะแซ่บแฮงเลยทุกคนเบิ่งแจว บ่ซั่นกินบ่ได้หลายปานนี้ นี่
สะท้อนกันบ่ สะท้อนกันบ่
โอ้โคมหัน <laughs> เอาทุกคนเนาะจังไหนกับไฟฟ้าดับแล้วเนาะมีแต่ว่าฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบใจทางเพื่อนหลายๆเนาะที่ว่าพากันมาเลี้ยงมื้อนี้มาเลี้ยงปลาแล้วก็เพิ่นมีอะนะป้าเพิ่นว่าเพิ่นชื่อหยัง
ปลาแวว
ปลาแววแม่นบ่เพิ่นก็อยู่ทางนั้นคือกันเนาะ
แม่นแต่ว่าติดตาม
เพิ่นว่าเพิ่นติดตามช่องโตยเนาะขอขอบใจป้าเพิ่นหลายๆเด้อแต่ว่ามือข้าจับอันนี้อยู่ <laughs> เอาจังไดก็มีแต่ว่าฝากทุกคนติดตามต่อไปเด้อทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้สิขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย